อ้าววันนี้ทำอะไรกันคะโบชา
กล้วยตากค่ะ
วันนี้เราทำกล้วยตากนี่เรามีกล้วยคือเต็มเลย กล้วยในสวนเนาะเราได้กล้วยมาเต็มเลยเดี๋ยวเราจะทำกล้วยตากวิธีทำกล้วยตากทำยังไงบ้างคะ
ก็แค่เอาเปลือกออก
อื
เท่านั้น
ม
แล้วก็หั่นตรงที่มันไม่ดีออกไปนั่นเอง
อืม ค่ะ
แต่ เพื่อนๆใครที่อยากจะทำแบบคนนี้นะคะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่ก็คุณพ่อถ้าอยากทำแบบนั้นแบบคุณพ่อหรือคุณแม่
อืม
ต้องหัดจาก เวลา คุณพ่อคุณแม่สอน
อืม
ต้องหัดดีๆไม่งั้นจะพลาดโดนมือตัวเอง
ถูกต้องแล้ว
แม้คัตเตอร์หรือมีดก็ตาม
ถูกต้องแล้วค่ะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ
แล้วเวลากรรไกรตัด พี่เคยดูแล้วนะอย่าโดนแบบพี่
เป็นยังไงตอนโดน
เจ็บมากเลยนะร้องไห้ด้วย
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรใช่ไหม
แต่ไม่เป็นไรเหมือนกันแต่ว่า เชื่อนะคะว่า ทุกท่าน อาจจะเป็นเหมือนพี่บ้างก็ได้นะคะ
อาจจะเป็นเหมือนพี่โบชาใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ทีนี้ มามิเป็นคนปอกแล้วก็หั่นส่วนที่ไม่ดีออกโบชาเป็นคน QC อีกทีนึงแล้วก็ทำอะไรคะลองมือลูก
ทำหั่นครึ่ง
หั่นครึ่ง ทำไมเราต้องหั่นครึ่งคะโบชา
ก็เพื่อให้มันสุกด้านในแบบนี้ง่ายขึ้นไงคะ
ให้มันสุกเร็วขึ้นเนาะเพราะว่า มีคนชอบกินกล้วยตากมากเลย ตากยังไม่ทันแห้งหมดตลอดเลย ส่วนไอ้ส่วนที่ไม่ดีเนี่ยนี่อย่างนี้ส่วนที่ไม่ดีเราเอาไปทำอะไรได้คะ
แบ่งไว้ให้ไส้เดือนกินไม่ทั้งเปล่าประโยชน์ไป
อ่ะแล้วเปลือกมันเราไปทำอะไรได้ลูก อ่ะเอาหั่นก่อนเดี๋ยวโดนมือ
ทำปุ๋ย
ทำปุ๋ยถูกต้อง กล้วยเนี่ยมีประโยชน์นะคะนอกจากเรากินแล้วเนี่ยเวลาเรากินไม่ทันเราแปรรูปได้เยอะส่วนเปลือกเขานะคะเราสามารถไปทำปุ๋ยอย่างที่น้องโบชาบอกได้แล้วก็ส่วนที่มันไม่ค่อยดีบางทีมันมีนกเจาะมานะคะเราก็จะไม่เอาไปกินให้ไส้เดือนให้จริงๆหมาที่บ้านก็กินนะให้ไส้เดือนให้ไก่ให้ปลากินได้ด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าขั้นตอนต่อไปหลังจากหั่นเสร็จแล้วทำอะไรต่อรอ
ตากไงคะ
ตากยังไงเนาะเดี๋ยวไปดูกัน เอาละค่ะนี่ก็คือทำการช่วยกันเรียงใส่เรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่แบบนี้ก็จะเลือกอันที่มันใหญ่ๆไว้ข้างบนนะแล้วก็พยายามให้มันโดนแดด ก็จะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยบ้างนะคะตาม ที่โบชาได้ตัดไว้แล้วเราก็จะทิ้งไว้สัก ดูตามแดดเนาะถ้ามันเริ่มแห้งสัก2วันก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้น้องโบชาต้องขอไปกินกล้วยตากก่อนแล้วล่ะค่ะยังไงนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ติดตามคลิปทวีโบชา บ้านดินด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้บ้านดิน 2bBochaเด็กบ้านดินครับ
<laughs> 2bBochaเด็กบ้านดินค่ะ